สวัสดีนะครับก็พบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้ มาในค่ายของ Isuzu นะครับ All New 1.9 นะครับรถคันนี้ก็ปี 2018 ครับ ก็โดยเคสนี้นะครับลูกค้าขับเข้ามาด้วยอาการนะครับแจ้งว่าแอร์นั้นเย็นไม่ฉ่ำนะครับสอบถามประวัตินะครับเคยเติมน้ำยามาสัก ครั้งสองครั้งนะครับก็อยู่ได้สัก4-5 เดือนนะครับนะอยู่ราวๆนี้นะครับหรือว่า 3-4-5 เดือนนะครับ แอร์นั้นก็จะเริ่มกลับมาเย็นไม่ฉ่ำนะครับ อันนี้ก็ได้ นัดแนะ วันเวลา กับช่างยูมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานผู้รับเหมานะครับเนี่ยติดต่องานได้นะครับเป็นงานต่อเติมนะครับนี่นะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นลูกค้าช่างยูเนาะอีกคันหนึ่งรีโวก็เอามาทำก็เสร็จเรียบร้อยไปนะครับคันนั้นวิ่งไป 880,000 นะครับก็ แก้ไขให้เรียบร้อยนะพร้อมงานรับประกันให้นะครับเคสนั้นนะมาเรามาเข้าเรื่อง คันนี้ต่อนะครับก็โดยเคสนี้ก็เอาคร่าวๆก็เติมน้ำยาไปสัก2รอบนะครับก็คือเติมไปสัก 3-4-5 เดือนนะแอร์นั้นก็เริ่มกลับมาไม่เย็นนะมาให้ดูครับความเย็นหน้าช่องแอร์ครับอันนี้ปรับความเย็นสุดนะครับ แล้วก็ความแรงลม2ขีดครับพัดลมหรือว่าเบอร์2นั่นเองนะครับหน้าช่องแอร์ทำความเย็นได้ที่นะครับ 23.1 องศาครับอุณหภูมิภายนอกครับ30 องศาครับนี่นะครับ ฝนตกนะครับนี่นะครับเห็นมาฝนตกครับก็ยังไม่เย็นเลยครับเนี่ยตัวเลขแทบจะไม่ค่อยลงครับ มาให้ดูครับสาเหตุหลักนะครับก็คือ นี่นะครับสารทำความเย็นนะครับในระบบนะครับที่มีในปริมาณที่น้อยนะครับต่ำกว่าเกณฑ์นะให้ดูครับ suction นะอยู่ที่ สัก 20-21 psi นะครับด้าน suction high pressure อยู่ที่100นะฮะ35 psi ครับนี่นะฮะสารทำความเย็นในระบบน้อยครับท่อนี้จะไม่มีการคายเหงื่อแต่อย่างใดนะครับนี่ครับแห้งนะ ก็มีคราบน้ำแต่จะผิดอันนี้นิดนึงครับนี่นะ เป็นการที่ น้ำยา ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับก็จะมีไอเย็นนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ถึงกับว้าวนะครับไม่ได้ถึงกับว้าวนะฮะ มาตัวเลขไมล์ตัวนี้ก็ยังถือว่าไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รั่วได้นะครับรั่วได้นะครับสำหรับเคสนี้นะครับ นี่นะครับ มาให้ดูนะครับรถผ่านการใช้งานมานะครับ นี่นะครับสักครู่นะครับ187726ครับ 187,726 กิโลเมตรนะครับนี่นะครับ ให้ดูการปรับพัดลมนะครับ2ขีดครับเทอร์โมปรับสุดนะครับผม นี่นะครับ มาให้ดูความแรงลมนะก่อนที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ ให้ลูกค้านะครับให้ดูครับ ความแรงลมครับอยู่ที่ 16 นะฮะจุด4นะฮะกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ประมาณนี้ครับเป็นตัวเลขที่ นี่เข้ามานั่งด้านในก็ถามว่าเย็นไหมไม่เย็นครับก็คือรู้สึกว่ามีลมเย็นครับแต่ว่าไม่เย็นนะครับ นี่ครับถ้าหายในปริมาณที่เยอะมากจริงเวลาเราเปิดแอร์เขาจะมีเสียงฉีดนะครับออกมาจากช่องแอร์ครับเราสังเกตได้ยังไงก็คือเราลองปิดแอร์นะครับปิดแอร์เราจะรู้สึกว่ามันเงียบนะแต่พอเราเปิดมันจะมีเสียง อย่างนี้ลากยาวๆนะครับยากยาวๆนะ ประมาณนี้ถ้าหายยังไม่เยอะมากก็จะมีเป็นช่วงครับที่จะมีการคำรามเนาะ เรียกว่าประมาณนี้ก็ได้นะฮะ มีในส่วนของเครื่องสแกนมี1โค้ดนะครับ SRS นะครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นก็จะทำการกดเคลียร์ให้ลูกค้า ก็โดยแค่นี้นะครับก็ ตรวจเช็คคร่าวๆนะครับรุ่นนี้ก็ปัญหาอันดับหนึ่งครับ ที่มักจะ เจออยู่บ่อยๆนะครับเวลาเข้าร้านช่างอยู่นะก็คือตู้แอร์นะครับสำหรับIsuzu d-max All New นะฮะ มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็มีถ้าเกิดว่าตู้รั่วก็จะ เปลี่ยนครับเปลี่ยนนะก็มีแผนกับลูกค้าลูกค้าอยากได้ทนๆนะครับเดี๋ยวช่างยูมีงานทองแดงครับที่จะนำเสนอลูกค้านะครับ งานทองแดงเราจะรับประกันนะครับยาวนานกว่าตู้แท้นะครับเพราะว่า เขาอายุการใช้งานจะทนกว่านั่นเองนะครับแต่เรื่องความเย็นจะ drop ลงนิดนึงครับสักองศา2องศาครับไม่เกินนี้ครับประมาณนี้เนาะ ก็ติดตามชมนะครับรายละเอียดของงานนะครับผม นี่นะครับ ครับผมก็มาให้ดูความแรงลมนะครับหลังจากที่ทำการแก้ไขครับอยู่ที่ 33.2 ครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนี่นะครับเย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับลมออกแรงนะครับนี่นะไฟไม่โชว์นะฮะ ขั้นตอนการ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ เห็นว่าสีน้ำมันคอมนะครับก็เหลืองเสื่อมสภาพนะครับตามอายุการใช้งานนะ นะครับนี่ไม้180,000นะครับเห็นว่าสีน้ำมันคอมเหลืองนะครับเหลืองนะครับเหลืองเริ่มที่จะเข้มเลยนะครับนี่นะฮะ ครับผมก็มาให้ดูนะครับเรื่องฝุ่นนิดนึงครับนี่ครับแล้วก็ ลูกค้าวิ่งนะฮะใช้งานนะครับ ก่อสร้างนะครับนี่นะครับก็จะฝุ่นเยอะนะครับอันนี้ก็จะทำการเคลียร์ล้างให้นะครับล้างให้นะครับ ช้านิดนึงครับแต่ว่าได้ความสะอาดนะครับเพราะว่า ช่างยูก็จะถ้าเป็นงานรื้อก็จะรับไม่เยอะนะครับวันหนึ่งคันสองคันพอแค่นั้นนะครับ ว่าเราทำก็ทำด้วยใจจริงๆครับเรียนตามตรงนะครับเรียนตามตรงเลยนะครับ นี่ครับฝุ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่นะฮะ เยอะนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะยกออกมาให้ดูแล้วว่าฝุ่นจะเยอะขนาดไหนนะครับติดตามชมครับครับผมก็มาให้ดูครับหลังจากที่ทำการแกะคอนโซลออกมาได้แล้วนะครับ แบบหืดขึ้นคอนะครับติดดิฟฟี่นะครับ นี่ครับให้ดูฝุ่นภายในครับหลังจากที่ถอดออกมานะครับ เยอะไหมฮะทุกท่าน นี่ครับ ฝุ่นทั้งนั้นนะครับนี่ เอาเป็นว่าก็ โดยรวมก็ฝุ่นเยอะครับเดี๋ยวจะ ทำความสะอาดเคลียร์ให้ใหม่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ก็จะเป็นภายในนะครับหลังจากที่ทำการถอดรื้อนะครับตู้แอร์ออกมานะครับ ก็จะเป็นคานนะครับนี่เห็นนะฮะ นี่ฮะ หลังจากที่ถอดตู้ออกมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ตู้แอร์กันนะครับ ไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วน กล่อง blower นะครับอันนี้เป็นตู้นะครับ อันนี้รถลูกค้าก็อันนี้นะครับ มี รอยหนูนะครับอันนี้จะเป็นฉี่หนูนะครับนี่นะมีการกัดแท้นะครับซึ่งก็ ช่างยูจะทำการ ปิดให้เลยนะครับนี่นะครับข้างใน ดูเม็ดฝุ่นนะเยอะนะฮะเม็ดฝุ่นนะเห็นไหมฮะละอองฝุ่นเยอะมากนะครับนะ รอยฉี่หนูนะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ติดตามชมนะฮะครับผมก็มาให้ดูตู้แอร์นะครับหลังจากที่ช่างยูทำการถอดรื้อออกมาให้ชมกันนะฮะ นี่นะฮะให้ดูอันนี้จะเป็นตู้แอร์ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่รับฝุ่นนะครับเวลา blower ดูดมาผ่านกรองแอร์แล้วก็จะปุ๊บเข้านี่นะครับถ้าเกิดว่ากรองแอร์ตันนะครับไม่มีประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นเขาก็จะ มาเกาะอยู่บริเวณนี้นะครับเนี่ยกรองแอร์ 60,000 โลหรือ ไม่ใช่นะขออภัยนะครับ6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับเปลี่ยนครั้งหนึ่งครับหรือว่าเปลี่ยนตามรอบน้ำมันเครื่องนะครับยิ่งเราเปลี่ยนบ่อยก็ดีต่อ เรานั่นเองนะครับนี่นะครับมาให้ดูครับจุดที่มีการรั่วนะครับนี่นะครับ อันนี้คือรั่วแน่นอน 100% นะครับนี่นะครับ ก็เป็นปกติครับสำหรับ isuzu d-max All New นะครับจุดที่ชอบรั่วมันจะเป็น รอยปั๊มนี่เห็นไหมรอยอย่างเงี้ยรอยตะเข็บนะครับ คือถามบางคนถามกันมาเยอะว่าสามารถเชื่อมได้ไหมฮะ คือเขาโดน ความร้อนเยอะๆนะครับฟินพวกนี้ ชิงล้มไปก่อนแล้วนะครับก็คือ ไม่ work นะครับไม่เหมือนตู้สมัยก่อนที่เป็นทองแดงนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ว่าตู้สมัยก่อนเขาจะเป็นชนิด serpentine เส้นน้ำยาใหญ่อลูมิเนียมมันจะหนาสามารถเชื่อมได้ครับแต่ทุกวันนี้ครับเขาจะรีดมาบางเห็นไหมเพื่อที่จะชะลอนะครับเส้นน้ำยาให้ วนได้ช้านะครับทำให้ความเย็นนั้นจะมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับ ตู้สมัยใหม่นะครับหรือว่าเป็นลามิเนตหรือว่า parallel นั่นเองครับนี่นะ เห็นไหมฮะรั่วนะครับ ก็ตามนี้ครับเป็นว่ารั่วแน่นอน 100% ครับจะได้เสนอลูกค้านะครับ ครับผมก็มาให้ดูนะครับ ชิ้นส่วนที่ช่างยูทำการถอดหรือออกมานะครับ ก็เช็ดล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับที่เห็นอยู่นี้ก็ล้างให้หมดนะครับ ล้างให้หมดเลยนะครับ ก็เสร็จจากนี้งานประกอบเราก็จะลงน้ำยาให้อีกรอบหนึ่งนะครับให้ดูครับคร่าวๆนะครับ โดยรวมนะครับนี่ครับก็ตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วนนะครับที่ช่างยูทำการ เปลี่ยนให้ลูกค้านะก็คือตู้แอร์นะครับ ลูกค้า เสนอทั้งเทียบนะครับ เกรดรองแท้เกรดแท้แล้วก็เป็นงาน ชิ้นที่ช่างยูแนะนำนะครับคือ เนื่องจากรถลูกค้าวิ่งใช้งานพวกก่อสร้างฝุ่นจะเยอะนะครับต้องทำให้ความชื้น ในตู้นั้นจะเยอะนะครับ อาจจะใช้งานได้ไม่นานนะครับ อายุสั้นกว่าเท่าที่ควรเนาะประมาณนี้นะครับ ก็เลยเสนอเป็นทางเลือกให้ครับเป็นตู้แอร์เป็นงานทองแดงนะครับ ก็คือใช้ได้ทนนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กับความชื้นได้ครับทองแดงครับไม่โดนกัดกร่อนนะครับ ก็ลดความเสี่ยงได้นะครับ อันนี้ก็ ฝาก เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับรถที่รื้อเยอะยกคอนโซลนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องการที่จะจอดบ่อยๆนะครับ ในการ service แอร์ก็แนะนำเป็นตู้ทองแดงนะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาจอดนะครับเหมาะแก่ รถที่วิ่งใช้งานนะครับ หรือว่า รถลอกไอ้รถคอกนะครับรถคอกนะหรือว่ารถวิ่งขนของอะไรพวกนี้ใช้อยู่ทุกวันนะครับ ประมาณนี้ครับมาให้ดูครับแต่ละรายการนะครับนี่นะฮะ ก็เป็นตู้แอร์งานทองแดงนะครับ CU ครับ CU ทองแดงนะครับนี่นะครับ ขนาดนะครับนี่นะครับปึ๊กนะครับ หนานะครับ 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 เส้นหลอดน้ำยานี่คือ นี่ครับนี่ให้ดูครับมี3แถวนะครับ3แถวขนาดความหนาบางนี่ให้ดูได้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับตู้แอร์เดิมนะครับนี่นะครับ ให้ดูครับนี่นะครับ หนานะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเอาตลับเมตรมาวัดให้ดูนะ เดี๋ยวจะใช้เวอร์เนียร์แล้วกันนะครับให้ดูนะครับตั้ง ให้ดู คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับอยู่ที่ ประมาณสัก4เซนนะครับตัวนี้นะฮะ4เซนนะครับหรือว่า40มิลลิเมตรนะครับ เราจะมาดูงาน CU ทองแดงกันนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนทองแดงฮะอยู่ที่ให้ดูฮะ สักครู่นะครับ ทองแดงจะอยู่ที่ 52.5 มิลลิเมตรครับหรือว่า 5.2 เซนนั่นเองนะครับเนี่ยฮะประมาณนี้ก็ ห่างต่างกันพอสมควรนะครับ เรื่องความหนักนี่ต่างกันเยอะนะครับ เพราะว่าทองแดงนี่จะจับแบบว่ารู้สึก โอ้หนักบึกนะครับหนักบึกนะครับให้ดูนะฮะนี่นะฮะ นะครับ ไม่ได้เชียร์นะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ ไม่ได้เชียร์นะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ ให้ดู ตู้แอร์เดิมซ้ายมือครับตู้แอร์ใหม่ขวามือนะครับนี่นะฮะ กรองแอร์นะฮะคุณภาพโปรเทคครับที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ expansion valve นะครับที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าไปด้วยนะครับโอเคนะครับ ก็จะมีปิดช่องลมให้ลูกค้าครับนี่นะฮะก็ปิดไปเลยนะป้องกันหนูได้ 100% ครับแล้วก็จะเปลี่ยน O-ring นะฮะตามจุดข้อต่อที่ถอดซ่อมให้ลูกค้าครับน้ำมันคอมนะฮะที่ทำการ flushing ออกมาก็จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับโดยใช้ สไน PB 100นะครับน้ำมันคอมคุณภาพนะครับผมสำหรับคอมโรตารี่นะครับนี่นะครับชิ้นส่วนนะที่ทำการถอดเลือกมาครับให้ดูครับว่า ล้างให้ใหม่จริงๆนะครับ ใช้เวลาล้างพอสมควรนะพอสมควรใบ blower นะครับถอดล้างครับเราไม่ได้ ล้างฉีดน้ำนะเราจะล้างแยกนะครับอันนี้คือเป่าฝุ่นนะครับอันนี้คือล้างให้นะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ ครับผมก็ มาเสริมนิดนึงครับในส่วนของฟินนะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเป็นฟิล์มสีฟ้านะครับอันนี้คือจะเป็น ฟิล์มที่ ไล่ความชื้นได้ดีนะครับก็คือจะถ่ายเทน้ำที่เวลามันเย็นๆนะครับเวลา เขาจะไม่ค่อยตกค้างเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือพอใส่ตัวนี้น้ำจะรู้สึกว่าน้ำนะครับท่อน้ำทิ้งน่าจะไหลเยอะ ผิดสังเกตนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเขาจะมีฟินนะครับ เหมือนว่าไล่ความชื้นอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่า น้ำไม่ค่อยเกาะ ว่าอย่างนี้ดีกว่านะฮะนี่นะฮะเวลาล้างนะครับข้อควรระวังนะครับคืออย่าใช้นะครับ อย่าใช้น้ำยานะครับ ที่มีส่วนผสมนะฮะโซดาไฟนะครับ เพราะว่าจะกัดเนื้อฟิล์มนะครับสีฟ้านะครับถ้าฟิล์มหลุดนะครับมีผลต่อความเย็นนะครับจะ drop ลงนะครับจะ drop ลงนะครับ อันนี้ คือถ้าจะล้างนะครับ แนะนำล้างปีครึ่งหรือว่า1ปีนะครับหรือว่าเราควรเปลี่ยนกรองแอร์บ่อยๆนะครับล้างเป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำร้อนนะฮะ น้ำเปล่าหรือว่าน้ำร้อนครับย้ำเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะไม่มีผลเสียต่อตู้แอร์นะครับไม่ว่ารุ่นไหนครับผมก็แนะนำล้างน้ำเปล่าน้ำร้อนนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเขาจะไม่กัดตู้นะครับไม่กัดตู้นะไม่มีอันตรายนะครับต่อตู้แอร์นะครับยิ่งตู้อายุมากปีนะครับเสี่ยงที่จะรั่วนะครับเราพอเราไปล้างนะครับโดนนิดนึงจังหวะช่างจะซวยอยู่แล้วฮะคือแบบ กัดนิดนึงเรียบร้อยเลยฮะ รั่วครับ ประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับข้อดีของเขานะครับข้อดีของเขาก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าระบบอะไรดำครับก็สามารถที่จะ ล้างได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนครับกรณีที่คอมล็อกอะไรพวกนี้นะเพราะว่าเส้นน้ำยาเขาจะเป็นหลอดกลมนะครับหลอดกลมครับสามารถที่จะ ล้างได้นะครับล้างได้นะครับจะไม่เหมือนกับชนิดลามิเนตนะครับที่ เส้นน้ำยานั้นจะประมาณเท่าปลายเข็มนะมันจะเล็กมากนะครับทำให้มีเศษอลูมิเนียมตกค้างได้ครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ครับสามารถล้างได้เลยนะครับ ประมาณนี้ฮะขั้นตอนการเป่าฝุ่นภายในห้องโดยสารครับเสร็จจากนี้ก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ ปิดช่องลมป้องกันหนูให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบตู้แอร์ครับนี่ก็ใส่ตู้กล่องโบเข้าไปเรียบร้อยนะครับภายในก็เช็ดทำความสะอาดฝุ่นให้เรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะฮะ นะฮะก็จะไม่มีฝุ่นแล้วนะฮะนี่ ไม่มีฝุ่นแล้วนะครับ ติดตั้งกรองแอร์นะครับคุณภาพโปรเทคครับใส่เข้าไปเรียบร้อยครับนี่ก็จะใส่ ฝาปิดกรองแอร์ครับเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการดูดฝุ่นนะครับ หลังจากที่นะ หลังจากประกอบตู้แอร์เสร็จแล้วก็ดูดนะ เก็บความเรียบร้อยนะฮะ ครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเช็ดทำความสะอาดคอนโซลครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะลง น้ำยาให้นะครับนี่นะฮะ เสร็จจากนี้เรามาดูกันนะฮะ ครับผมก็มาให้ดูงานประกอบคอนโซลครับหลังจากที่ช่างยูทำการเช็ดลงน้ำยาให้ลูกค้าเรียบร้อยครับก็ใหม่กริปนะครับย้ำว่าใหม่กริปนะครับให้ดูนะครับ ดูดฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ให้ดูครับ งานประกอบนะครับเหมือนเดิมนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับจะใหม่ลงน้ำยาให้เงากริบนะครับ ครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะ มาเปรียบเทียบน้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับโดยซ้ายมือของเดิมครับที่ทำการ flushing ออกมานะครับนี่นะฮะ เหลืองเสื่อมสภาพนะให้ดูสีนะครับนี่นะครับ ของใหม่ครับขวามือนะครับนี่ฮะสีน้ำมันคอมนั้นจะใสนะครับเดี๋ยวจะทำการใส่เข้าไปในระบบให้ลูกค้านะครับ ขั้นตอนการฉีดล้างทำความสะอาดแผงรังผึ้งแอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำครับ ผมนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการสแกนตรวจเช็คภายในกล่อง ECU ซ้ำดูอีกรอบนึงครับหลังจากที่ทำการถอดหรือเปลี่ยนตัวแอร์ลูกค้าครับปกติสมบูรณ์ครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการเติมน้ำยาแอร์นะครับโดยรถคันนี้เติมยาแอร์เป็นของ iBerg Platinum นะครับด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานเติมตรงตามสเปคครับครับผมก็มาให้ดูครับหลังจากที่ทำการถอดหรือเปลี่ยนตัวแอร์นะครับ flushing ให้ลูกค้านะครับ ก็ความเย็นครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับอันนี้ไม่ได้ราดน้ำนะครับอันนี้ขึ้นเองเลยนะครับนี่นะครับ ขึ้นฝ้าขึ้นทุกบานนะครับนี่ครับ ฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตกนะนี่นะ นี่นะฮะก็ ถือว่าเย็นฉ่ำนะฮะอันนี้คือว่า ตัวนี้นะครับจากการ test ก็คือถือว่าตัดที่สัก 3.7 องศานะครับ 3.7 องศานะครับอันนี้ปรับพัดลม 3 ขีด thermo สุดนะครับถือว่าเกินคาดนะครับดีเกินคาดนะครับสำหรับตู้ CU นะครับหรือว่าทองแดงนั่นเองนะครับ High Pressure ต่ำนะครับ suction ก็ต่ำด้วยเช่นกันนะให้ดูครับด้าน suction น่าอยู่ที่ประมาณสัก 16 psi ครับ High Pressure นะฮะ run-in ไปสักประมาณ 20ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับอยู่ที่ 100นะฮะ5กำลังไหลไปที่160นะฮะประมาณนี้นะ158นะฮะเห็นไหมฮะ ยังไม่ถึงนะฮะเห็นไหมนิ่งๆเลยนะฮะ สบายนะครับนี่นะครับ High Pressure นั้นต่ำในนี้แอร์ตัดนะครับ นี่แอร์ตัดนะฮะ นี่ฮะตัด นี่นะฮะ ตอนนี้ตัดที่ 3.9 องศานะครับนี่นะฮะ นี่นะครับต่อไป ให้ดูนะฮะดู แอร์ตัดต่อได้ปกตินะครับ อันนี้ยังตัดอยู่ครับ นี่ยังตัดอยู่นะครับผมเนื่องจากความเย็นด้านในนะครับค่อนข้างที่จะเย็นฉ่ำนะครับ เลยจะต่อช้านิดนึงนะครับนี่นะฮะ ก็จะหน่วงประมาณสัก3 องศานะครับ ในการต่อนะครับ เราสักครู่หนึ่งครับ ต่อเป็นที่เรียบร้อยครับให้ดูครับต่อที่ กี่องศาครับต่อที่ 5.6 นะครับอย่างที่แจ้งไปก็ 2-3 องศาครับในการตัดต่อแต่ละครั้งนะครับหน่วงเวลานะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเย็นฉ่ำนะฮะ อันนี้เป็นรถ4ประตูนะครับสำหรับ Isuzu D-Max All New นะครับนี่นะครับ ก็ทั่วห้องโดยสารเย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับที่อยากจะใช้อะไหล่ที่ ได้มาตรฐานทนทานกว่าตู้แท้ครับผมก็ช่างยูนะครับก็มีทางเลือกให้นะครับเป็นทางเลือกให้นะครับนี่นะครับเย็นฉ่ำนะครับไม่แพ้กันนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ส่งงานครับผม นะครับลูกค้าก็รับรถกลับบ้านเรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการร้านยูออโต้แอร์ครับ